สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทั้งบ้านนะคะ วันนี้เราพบกันวันแรกหลังจากที่เปิดปีใหม่นะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาสู้งานหลังหยุดยาวช่วงปีใหม่กับรายการคุณเล่าเราขยายค่ะ ปีนี้ 2566 เราจะพบกันทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะ ยังคงเป็น 30 นาทีพื้นที่ของคุณผู้ชมทางบ้าน ที่จะได้ร่วมกันปักหมุดเข้ามาใน C-Size และกำหนดเนื้อหาที่แฟงจะเล่าและขยายผ่านหน้าจอไทย PBS นะคะเราผ่านพ้นปี 2565 ด้วยความหวังว่าปีนี้ 2566 การท่องเที่ยวไทยจะฟื้นตัวค่ะ เราปิดจบปีเก่าด้วยตัวเลขนักท่องเที่ยว 11.5 ล้านคนนะคะ ขณะที่ปีนี้การเปิดประเทศจะเต็มรูปแบบมากขึ้น เราเห็นการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนทำให้ไทยก็ตั้งเป้าเหมือนกันค่ะ จะเพิ่มยอดตัวเลขนักท่องเที่ยว 50% จากปี 62 คือช่วงก่อนโควิดนะคะ เรียกง่ายๆว่าเราตั้งเป้าเพิ่มยอดนักท่องเที่ยวประมาณสัก 20 ล้านคน แต่เส้นทางนี้การท่องเที่ยวชุมชนอยู่ตรงไหนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนะคะ บ่ายนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมขยายในรายการของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะเรามาติดตามความเคลื่อนไหวที่นักข่าวพลเมืองปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ หลายพิกัดที่รายงานเข้ามาจุดหนึ่งเราไปดูภาพที่ภูเก็ตกันก่อนค่ะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกเป็นประตูด่านแรกเลยนะคะ ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวภายใต้โมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในช่วงโควิดเมื่อปี 2564 แม้ช่วงนั้นตื่นเต้นกันมาก แต่วันนี้นอกเหนือจากมุมการท่องเที่ยวที่ภูเก็ต อยากจะชวนไปติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยของคนที่อยู่ภูเก็ตจริงๆค่ะลองชมภาพจากหมุดนี้นะคะ ปักหมุดรายงานโดยคุณชลทีช่างเรือนกุลค่ะ เป็นเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตนะคะ รายงานภาพนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์และที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้างกระทรวงมหาดไทยนะคะ จับมือกับหลายหน่วยงานในระดับพื้นที่ค่ะ ลงไปสำรวจรับฟังความคิดเห็นชุมชนปลากระตักพัฒนาและชุมชนท่าเรือใหม่ค่ะ เรียกว่า 2 ชุมชนนี้เป็น 2 ชุมชนนำร่องในการจัดสรรที่ดินในรูปแบบโฉนดชุมชนนะคะ เป็น 2 จาก 17 ชุมชนที่มีการยื่นเรื่องเสนอในจังหวัดภูเก็ตค่ะ การลงพื้นที่ครั้งนี้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นคนในชุมชน เพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดิน หวังจะให้เกิดข้อตกลงร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ รวมไปถึงชุมชนที่เขาต้องอยู่ในพื้นที่จริงๆนะคะกำหนดเป็นแนวนโยบายสำหรับจัดทำโฉนดชุมชน สร้างความมั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับคนท้องถิ่นค่ะ
แนวทางการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินของเครือข่ายเนี่ยมันต้องใช้แนวทาง ภาพรวมหมายถึงว่าเป็นเชิงนโยบาย เราต้องให้ สมาชิกของพีมูฟทั่วประเทศเนี่ยที่เสนอเพื่อโครงการโฉนดชุมชนเนี่ยให้ทางมหาดไทยออกหนังสือขอคืนพื้นที่มาก่อนขั้นตอนจากนี้ก็นำเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อที่จะสมมุติว่าจำเป็นจะต้องยกเลิกมติครม.หรือว่าจำเป็นจะต้องเสนอเป็นมติครม.เราก็ต้องทำเป็นมติครม.เพื่อมารองรับท้องที่ท้องถิ่นด้วยเพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ตามบันไดของมันอ่ะ
หนึ่งในชุมชนนำร่องอย่างชุมชนปลากระตักพัฒนาหมู่ 7 ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลพื้นที่ให้อยู่อาศัยได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าปัจจุบันยังมีชุมชนอีกหลายชุมชนนะคะที่ยังคงรอความชัดเจนเรื่องนี้ค่ะปัจจุบันชาวชุมชนจำนวน 35 ครัวเรือนซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพแปรรูปปลากระตักเป็นปลากระตักตักแห้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขามีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนเป็นลานแบบนี้ค่ะตากปลากระตักกลุ่มนี้ยังคงต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้าที่ราคาสูงกว่าราคาทั่วไปนะคะเนื่องจากว่าใช้บ้านเลขที่ชั่วคราวก็ต้องต่อไฟพ่วงอันนี้ก็เลยเป็นข้อจำกัดในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานค่ะ
ชุมชนปลากระตักชาวบ้านต้องการเข้าร่วมชุมชนเพื่อที่จะ เข้าให้ถึงสาธารณูปโภค อย่างเช่น น้ำไฟ มีหม้อเป็นของตัวเองคือว่าหม้อถาวรไม่ต้อง ชั่วคราวตอนนี้เราใช้รวมหม้อเดียวคือหม้อเฟสใหญ่3เฟสแล้วก็มาแบ่งกัน
ที่ชุมชนอยากได้ อันดับหนึ่งก็คือบ้านเลขที่ถาวรจากชั่วคราวเป็นถาวร อันดับสองคือ ไฟฟ้าน้ำประปาและคูระบายน้ำคือตัวนี้คือไฟฟ้าทางชาวบ้านเราใช้ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำประปาเราใช้อยู่ในอัตราก้าวหน้า แต่เราอยากได้ถาวรเพื่อที่จะว่ายลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของชาวบ้านได้ และก็คูระบายน้ำของเราหน้าบ้านนะ เพื่อที่ว่าจะปลดลูกน้ำยุงลายไงอยากมีคูระบายน้ำให้มันสะดวกขึ้นค่ะ
ยังต้องขยับกันต่อดูยาวๆนะคะเพราะว่ามีข้อมูลจากเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตพบว่าปัจจุบันเฉพาะจังหวัดภูเก็ตก็มีชุมชนที่มีปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะยังเหลืออีก3ชุมชนกว่า130ครัวเรือนที่ยังรอให้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เรียกว่ายังอยู่ในสถานะไม่มั่นคงนะคะอีกพิกัดหนึ่งค่ะขยับไปดูในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างเป็นเรื่องวิถีการท่องเที่ยวชุมชนตามแบบฉบับของชาวอีสานนะคะมีการสร้างความแตกต่างสร้างจุดเช็คอินให้โดดเด่นน่าสนใจแฟนเชื่อว่าหลายท้องถิ่นพยายามทำสิ่งนี้ค่ะรวมถึงภาพนี้พิกัดนี้ปักหมุดรายงานจากบริเวณอบต.
ในพื้นที่นาฝายจังหวัดชัยภูมินะคะเขาปรับพื้นที่สักประมาณ7ไร่กว่าๆค่ะคุณผู้ชมปลูกดอกคอสมอสนะคะดอกทานตะวันแล้วก็ต้นปอเทืองหวังจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของกลุ่มแม่บ้านนำงานฝีมือมาจำหน่ายสร้างรายได้หมุดนี้คุณณทีนินกลัดรายงานจากพื้นที่ค่ะ
ต้อนรับปีกระต่าย พากันแวะที่ทุ่งดอกคอสมอส ทุ่งดอกทานตะวัน และต้นปอเทืองบนพื้นที่กว่า 7 ไร่ ที่ชาวบ้านและอบต.นาฝายได้ร่วมกันปลูก มีความสวยงามรับลมหนาวพอดี ตลอดฤดูหนาวปีนี้เสมือนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานเลยล่ะครับ ในพื้นที่ตำบลนาฝายยังมีกลุ่มแม่บ้านนำผ้าไหมเครื่องจักสานมาคอยบริการนักท่องเที่ยวรวมถึงพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษนำมาขายให้กับนักท่องเที่ยวในราคาถูก ไม่ถึงครึ่งวัน ผักสวนครัวปลอดสารพิษก็ขายหมดเกลี้ยงแผงแล้วล่ะครับ และพบกันที่ทุ่งคอสมอส ตำบลนาฝาย จังหวัดชัยภูมิ
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปเช็คอินที่นี่ได้ตลอดเดือนมกราคมไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ และถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้แฟงจะว่าคุณผู้ชมหลายท่านปักหมุดเดินทางขึ้นเหนือและเชียงใหม่เป็นหนึ่งในหมุดหมายนะคะ เวลาไปเชียงใหม่คนก็จะนึกถึงภาพของถนนคนเดินค่ะคุณผู้ชมเป็นพิกัดที่จะไปเที่ยวชมบรรยากาศสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ซื้อของฝากแต่ทุกวันศุกร์ที่ถนนคนเดินที่บ้านหนองเจ็ดหน่วยอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นจะแตกต่างจากถนนคนเดินที่พบกันโดยส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าที่นั่นเป็นพื้นที่ในการสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่นเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนค่ะจากการที่คนในชุมชนเขาช่วยกันออกแบบจัดการถนนคนเดินสร้างความหมายใหม่ให้กับถนนคนเดินที่เป็นมากกว่าการท่องเที่ยวนะคะทำให้ถนนคนเดินที่นั่นมีคุณค่ามีจิตวิญญาณของชาวปากากยอผสมผสานอยู่ในนั้นเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับนักข่าวพลเมืองสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนค่ะ
ก็คือคนในชุมชนนะคะ ช่วยกันที่จะมาจัด ถนนชุมชนนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะก็ยังมีเกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมนะคะ ตั้งแต่วัฒนธรรมที่เป็นด้านภาษานะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับหัตถกรรม หรือไม่ก็ดนตรีนะคะ
ที่นี่นะคะจะนำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมของชาวปากะยอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเบอร์ตำข้าวปุ๊ก อะไรต่างๆ ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ และก็จะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติโดยเฉพาะเลยค่ะ
ถนนคนเดินที่นี่เป็นการค้าขายของชาวปากเกยอที่จะเอามาค้าขายสิ่งของเช่น พืชผักผลไม้ต่างๆ หรืออาหารในท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นรายได้ให้กับชุมชนไม่ก็บุคลากรครัวเรือนต่างๆ
เชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวที่ถนนคนเดิน บ้านหนองนะครับ ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ
จากเชียงใหม่เราขยับมาภาคกลางกันบ้างนะคะ แฟงเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคุ้นหูกับเพลงนี้พี่ อยู่ไกลถึงท่าฉลอมแหมเสียงไม่เพราะแต่อยากจะร้องให้ฟังคือเนื้อเพลงมันบอกว่าพี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมแต่เอาจริงๆคุณผู้ชมท่าฉลอมถ้าวัดจากกรุงเทพเนี่ยเดินทางใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะคะและที่นั่นมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนติดริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชุมชนริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนได้เยอะแยะมากเลยค่ะลองดูภาพจากพิกัดนี้นะคะปักหมุดรายงานจากจังหวัดสมุทรสาครนักข่าวพลเมืองของเราพาไปนั่งสามล้อถีบตามแนวถนนถวายนะคะที่ตำบลท่าฉลอมค่ะ งานนี้เนี่ยเขาจัดงานศิลปะสะท้อนเรื่องราววิถีชีวิตของคนท่าฉลอมซึ่งพอไปถึงเนี่ยจะเจอศิลปะกระจายอยู่ทุกแห่งในชุมชนเลยค่ะบนกำแพงก็มีประตูก็มีแม้กระทั่งฝาท่อระบายน้ำก็มีภาพงานศิลปะด้วยนะคะเป็นโครงการที่ชื่อว่าถวายสตรีทอาร์ตทุกบ้านคือสีสันค่ะนี่เป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นและกรมโยธาธิการจังหวัดนะคะขับเคลื่อนให้จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจของท่าฉลอมหวังจะทำให้เกิดรายได้สร้างเศรษฐกิจจากฐานรากจริงๆค่ะ
เพราะว่าท่าหลอมไม่มีอะไรเลยถ้าไม่นั่งสำล้อจะไม่รู้ว่าเอกลักษณ์ท่าฉลอมมันมีแต่ละจุดมันเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าฉลอมนะคะ เดิมทีเนี่ยก็เป็นบ้านของดร.สุวรรณชัยแสงสุขเอี่ยมนะคะ ท่านย้ายไปอยู่ฝั่งมหาชัย แล้วบ้านหลังนี้ท่านก็โล่งไม่ได้ทำอะไร ท่านก็เลยรีโนเวทเป็นศูนย์การท่องเที่ยวท่าฉลอมค่ะ เหมือนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสอบถามข้อมูลค่ะ แล้วก็รวบรวมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบ้านท่าฉลอม แล้วก็ท่าฉลอมเอาไว้ในตัวด้วยค่ะ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ ชุมชนก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าเขามีอาชีพหลักคือการประมงและแปรรูปอาหารทะเลซึ่งเขาจะมีรายได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเนื่องจากประมงไม่ค่อยดีเนี่ยก็ทำให้ชุมชนเนี่ยเริ่มสนใจมากขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยว ท่าฉลอมเองเนี่ยก็เป็นชุมชนจีนที่เก่าแก่ของจังหวัดที่นี่ก็จะมีรถไฟสายสำคัญรถไฟสายบ้านแหลมนะครับแม่กลองนะครับขึ้นไปตลาดร่มหุบปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปตลาดร่มหุบแล้วก็เดินทางมาที่สถานีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเที่ยวที่ท่าฉลอมนะครับเป็นทางผ่านแล้วก็ที่นี่ก็ยังมีสามล้อถีบนะครับซึ่งยังให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้โดยสารด้วย
นี่ศาลเจ้าแม่ทับทิมจุยผลเนี่ย อันนี้เมื่อก่อนเป็นโรงน้ำปลาแล้วก็เลิกแล้ว เลย เด็กนักศึกษามาเพ้นอะไร บ้านไทยหล่อมาเพ้น
เราก็ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆก็ทำสตรีทอาร์ตอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็ทำให้ท่าฉลอมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ทำให้ เรามองว่าท่าฉลอมเนี่ยมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว ถ้าเราจะช่วยทำให้เศรษฐกิจที่ท่าฉลอมดีขึ้นเนี่ยให้ชุมชนได้รับประโยชน์ในแง่ของการขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยเราสามารถที่จะใช้การท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมาช่วยนะครับในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็ให้ชุมชนได้ประโยชน์ด้วย
ท่าฉลอมมีชุมชนริมน้ำนะคะที่มีความสำคัญตั้งแต่อดีตค่ะที่นั่นเป็นเมืองท่าตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำท่าจีนนะคะซึ่งจะไหลออกสู่อ่าวไทยในบริเวณนั้นนะคะมีคนจีนตั้งถิ่นฐานกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะแล้วก็ยังมีชุมชนประมงเก่าแก่ที่ยังคงพยายามรักษาวิถีประมงพื้นบ้านเอาไว้ที่ท่าฉลอมนะคะคุณผู้ชมดังนั้นไปที่ท่าฉลอมคุณผู้ชมจะสามารถเช็คอินได้หลายพิกัดการท่องเที่ยวและอีกจุดเด่นอีกอย่างของท่าฉลอมคือเรื่องการเดินทางเชื่อมต่อได้ทั้งรางล้อและเรือนะคะรางก็คือรถไฟค่ะล้อคือเขามี3ล้อถีบแล้วก็มีเรือข้ามฟากด้วยใกล้ๆกันยังมีแหล่งค้าขายอาหารทะเลขึ้นชื่อเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเคยไปตลาดมหาชัยนะคะทั้งหมดที่แฟงเล่านี่คือต้นทุนการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่คนในชุมชนเขาเห็นแหละค่ะและเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วจัดทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อช่วยกันสร้างจุดเด่นในเรื่องการท่องเที่ยวให้ชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวจริงๆนะคะการท่องเที่ยวถือเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนค่ะแล้วแฟงเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่นะคะที่เห็นคุณค่าเห็นต้นทุนอัตลักษณ์ของชุมชนและอยากจะผลักดันนำเสนอออกมาในรูปแบบของการท่องเที่ยวค่ะแต่แนวทางในการจัดการให้เกิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนจะเป็นแบบไหนได้บ้างท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนไม่มั่นคงความวุ่นวายรวมไปถึงเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมที่ค่อนข้างผันผวนการแบ่งขั้วทางสังคมหรือการเมืองด้วยนะคะอัตราเงินเฟ้อก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะเหล่านี้เป็นตัวแปรสำคัญที่ต้องคิดคำนวณด้วยนี่ยังไม่นับรวม climate change หรือว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงที่หลายพื้นที่กำลังเผชิญก็ต้องเอามาบวกรวมด้วยในเรื่องการพัฒนาท่องเที่ยววันนี้ก็เลยชวนคุยกันนะคะกับดร.ประคองสายจันทร์ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักท่องเที่ยวโดยชุมชนองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเรียกกันย่อๆว่าอพท.สวัสดีค่ะดร.ช้างค่ะ
สวัสดีครับ
อพท.นี่เป็นหน่วยงานองค์การมหาชนอยู่ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเป็นองค์การมหาชนครับ
ค่ะอย่างแรกต้องถามดร.ก่อนได้เห็น พื้นที่หลายๆพื้นที่ปักหมุดเข้ามาแล้วเห็นอะไรจากการผลักดันท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของอปทเนาะเราอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานี้ ธีมหลักนโยบายหลักที่พวกเราทำและก็โปรเจกต์หลักที่เราทำคือการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ค่ะ
ซึ่งเชื่อไหมครับตอนนี้มีชุมชนที่ได้มาตรฐานแล้ว162ชุมชน
อืม
ซึ่งสามารถเป็นโมเดลเป็นต้นแบบ ให้กับสมกับชื่อรายการของเราวันนี้เลยนะโอกาสของทางเลือกผมว่าเป็นโอกาสของทางเลือกที่สำคัญเชื่อไหมปีที่แล้วแม้แต่โควิดหนักๆนะ
ค่ะ
อบท.เราเก็บข้อมูล25ชุมชนสร้างรายได้ได้31ล้าน
ในช่วงโควิด
คิด ดู25ชุมชนสร้างเงินอยู่31ล้านบาท
ค่ะ
บางชุมชน10กว่าล้านก็มีนะอย่างนี้เป็นต้นนี่ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สามารถทำได้ยิ่งตอนนี้โควิดซาแล้วจริงๆไม่ซาเนาะเพียงแต่ว่าปรับรูปแบบนะครับก็เลยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยล่ะที่จะทำเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะโควิดยังอยู่กับเราแต่ว่าการท่องเที่ยวชุมชนยังคงเกิดได้ในมุมของดร.ช้าง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันจะเกิดได้ใครต้องเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดบ้างคะ
ผมว่าจากบทเรียนที่ทางอบท.กับ ต้องผมใช้คำว่าพี่น้องกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนาะอย่างของพวกเรานี่อย่างนโยบายหลักที่พวกเราขับเคลื่อนโดยท่านผู้อำนวยการของเรานี่ท่านนาวากาศเอก ที่คุณคงมีนะครับซึ่ง มอบหมุดหมายสำคัญเลยว่าทุกพื้นที่ที่อบท.ทำงานเราเรียกว่าพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ย
อืม
ซึ่งอยู่ในกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยโดยใช้บอกว่าชุมชนต้องเป็นตัวตั้งในการจัดการท่องเที่ยว
จุดเมล็ดพันธุ์จากชุมชน
ใช่ ต้องใช้คำว่าถ้าถามว่าใครจะเป็น หัวใจหลักผมว่า คือท่องเที่ยวชุมชนมันคือ ท่องเที่ยวในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชีวิต
อืม
ที่เป็นวิถีชีวิตปกติอยู่เพราะฉะนั้นการทำพื้นที่นั้นให้เป็นท่องเที่ยวชุมชนผมว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ในชุมชนนั้น
ค่ะ อ่า
เจ้าของพื้นที่ตั้งแต่คนธรรมดาครอบครัวชุมชนกำนันผู้ใหญ่กรรมการหมู่บ้านองค์กรชุมชนกลุ่มภาคีต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ภายใน
ค่ะ
อบต.หรือเทศบาลที่เราเห็นอบต.นาฝ่ายนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมต่างๆที่ทำมาเอกชนสถาบันวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่อยู่ในระดับอำเภอระดับจังหวัด
อย่างท่าฉลอมเมื่อสักครู่ที่เห็นเราเห็นกรมโยธาธิการจังหวัด
ใช่เห็นไหม นี่ ใช่ใช่นั่นคือ ผมว่าท่องเที่ยวชุมชนก็ไม่ต่างกับท่องเที่ยวอื่นคือทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
นั่นคือธีมหลักของการที่จะเดินไปสู่การท่องเที่ยว
ค่ะเจอบ้างไหมคะการทำงานของอวทที่หลายคนผลักดันเข้ามาสู่ระบบแล้วแหละมีความพยายามระดับชุมชนแต่มันอยู่ได้แป๊บเดียวมันอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วพลังมัน
ครับ
drop ลงไปอย่างเงี้ยมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
มีหลายอย่างเนาะคือตอนนี้ถ้าถามว่าคนที่อยากมาทำท่องเที่ยวชุมชนตอนนี้จาก162แห่งที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วนี้ผมว่ายังมีอีกผมว่าหลายร้อยที่เดินทางมาแล้วก็อย่างที่เห็นว่ามีขึ้นมีลงเป็นปกติอย่างโควิดเราลงเกือบหายหมดเลยเนาะแต่เราก็ปรับตัวท่องเที่ยวชุมชนปรับตัวนะบางทีปิดบางทีเปิดบางที
อ่า ค่ะ
ขอทบทวนตัวเอง
อืม
สร้างความพร้อมให้ตัวเองจนได้รับการรับรองมาตรฐานพวกชาพัฒต่างๆมาตรฐาน CPT Thailand ต่างๆ Home Lodge Homestay ซึ่งทำเหล่านั้นผมว่า มีหลายอย่างที่ เมื่อมันติดแล้วเนี่ย มันจะต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกหลายแห่งจากท่องเที่ยวชุมชนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ใช่ไหมหลายแห่งที่เราเห็นอยู่เอ๊ะจากแหล่งท่องเที่ยวเฉยๆกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
อืม
อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นจะถามว่ามันหายเป็นมันหลบไปไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนผมว่าน่าหนักใจแทนถ้าจะเริ่มแต่ตอนนี้ผมไม่หนักใจแล้วล่ะเพราะว่าองค์ประกอบในการทำท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือ
อืม
CBT นี้มันมีองค์ประกอบตั้งแต่ความรู้มีนักพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วมีโมเดลต้นแบบให้ดูแล้ว
ค่ะ
แล้วมีกลไกระดับชาติคณะอนุกรรมการ CBT
อืม
มีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็พี่น้องกระทรวงของพวกเราที่ทำงานมีอปท.มีสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ค่ะ
แล้วก็มีชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนกระจายอยู่ทุกพื้นที่แล้ว วันแพลนก็คือตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติแผน13แผนท่องเที่ยวแผนเขตแผนพื้นที่พิเศษเองต่างๆนี่แผนจังหวัดแผนกลุ่มจังหวัดแผนภาค
มันพุ่งไปเรื่องนี้
ทุกคนต้องพูดเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชนผมว่ารายการนี้มาถูกเลยล่ะเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ท่องเที่ยวโดยชุมชนไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว
อืม
แต่คราวนี้ผมต้องท้าเนาะอย่างที่ผมบอกว่า31ล้านใน25ชุมชนบอกชุมชนไหนจะทำครับผมต้องใช้คำนี้เลยล่ะนะครับแล้วเครื่องมือทุกอย่างมีพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างมีพร้อมหน่วยหนุนเสริมมีพร้อมผมว่านั่นคือสิ่งสำคัญ
ค่ะ ตอนนี้งบประมาณที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนให้เดินต่อ มีก้อนใหญ่ๆสักเท่าไหร่คะ
ถ้าถามว่าก้อนใหญ่ๆสักเท่าไหร่นี้ผมต้องย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าตอนนี้ท่องเที่ยวชุมชนมันอยู่ในทุกแผนแล้ว มันไม่ได้รวมที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเดียว
อ่า
งบจังหวัดงบกลุ่มจังหวัดเห็นไหมแล้วงบท้องถิ่นแล้วก็งบของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่กระจายทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำผมว่าปีหนึ่งก็หลายพันล้านเหมือนกัน
อยู่ในท้องถิ่น
นะครับรวมแล้วนะรวมแล้วอย่างเช่นเพิ่งดูงบกันเป็นปี67ที่กำลังรวมกันอยู่ท่องเที่ยวชุมชนก็หลายร้อยล้านที่เสนอเข้าไป
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่ละชุมชนก็ต้องเขียนโครงการผ่านหน่วยงานต่างๆเข้าไป
นะครับ ตามระเบียบของงบประมาณของเราแต่ที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือว่าเวลาเราทำงานชุมชนไหนถ้าบอกมีงบประมาณเท่าไหร่นี้ ตอนแรกๆเราจะได้ยินคำนั้นอย่างที่คุณฟักแฟงถามแต่พอหลังๆชุมชนรู้แล้วว่าถ้าทำ CBT เงินไม่ใช่องค์ประกอบแรก
อ่าอืม
องค์ประกอบแรกคือตัวชุมชนเองเพราะชุมชนหรือแม้กระทั่งทีมภาคเอกชนหรือสื่อนานๆลงไปที
ค่ะ
แต่คนที่อยู่กับพื้นที่ตัวชุมชนท้องที่ท้องถิ่นอบต.เทศบาลที่อยู่ในบริเวณนั้นอย่างที่เห็นเราเห็นคนรุ่นใหม่กลับไปบ้าน
อืม
คนเหล่านั้นต่างหาก ที่จะทำหน้าที่พัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็ทำตลาดทำประชาสัมพันธ์แล้วมาต่อลิงก์กับคนที่อยู่ภายนอกอย่างพวกเราต้องใช้งั้นเลยครับ
อืม ค่ะ งั้นแควงขอสลับไปดูหมุดหนึ่งเพราะว่ามีการปักหมุดมาเรื่องคนรุ่นใหม่กลับบ้านเนี่ยแหละค่ะดรช้างค่ะถ้าดูจากภาพนี้นะคะมีการปักหมุดรายงานมาจากอาอิชะนะคะเล่าถึงการกลับบ้านที่เกาะทุ่งนางดำอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะคุณชะอาอิชะแก้วนพรัตน์รายงานภาพนี้เข้ามานะคะ
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆเป็นความฝันอยู่แล้วอยากจะกลับบ้านพัฒนาชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ไม่ใช่ชะนะนี่นักท่องเที่ยวไปนะคะ
ใช่ใช่
ชะบอกว่าทริปนี้ชื่อว่าเราจะไปหาชะกันนี่ชื่อทริปเขายังไม่เกิดเป็นท่องเที่ยวชุมชนนะดร.แต่ช่วงปีใหม่ชะบอกชะชวนเพื่อนไปแล้วก็ไปร่วมเรียนรู้ว่าวิถีครอบครัวและชุมชนของเขาว่าอยู่กันยังไงลองชมภาพกันหน่อยนะคะไปพักผ่อนแบบโฮมสเตย์บนเกาะแล้วก็มีกิจกรรมให้ได้สนุกด้วยเรียนรู้ด้วยอย่างทำโรตีเนี่ยเขาบอกว่าเรียนรู้ตั้งแต่เตรียมแป้งมีการออกไปหาหอยขมในป่าพุก็จะไปกับเด็กๆในชุมชนระหว่างทางเด็กเขาก็จะชี้นู่นชี้นี่แนะนำว่าต้นไม้ในชุมชนเนี่ยต้นไหนกินได้ต้นไหนเป็นต้นไม้สมุนไพรบ้างหอยที่หามาได้ก็เอามาให้แม่ของชะแปรรูปเป็นอาหารรับประทานกันอันนี้เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะจริงๆยังมีอีกหลายกิจกรรมทริปนี้อย่างที่แฟงเน้นละค่ะไม่ใช่การท่องเที่ยวชุมชนเต็มรูปแบบแต่นี่ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ชะเขาทดลองค้นหาศักยภาพของตัวเองศักยภาพของชุมชนท่ามกลางความหลากหลายของทรัพยากรนะคะบ้านเขามีทั้งทะเลชายหาดทุ่งหญ้าป่าพุแล้วก็มีผืนป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพังงาดร.ช้างเห็นโมเดลแบบนี้ที่เด็กๆกลับบ้านนะคะคนรุ่นใหม่กลับบ้านแล้วอยากจะนำต้นทุนที่มีออกมาเป็นรายได้อย่างนี้จะมีอะไรเข้าไปหนุนเขาได้บ้างคะ
ผมต้องบอกขอบคุณชาเนาะที่เข้าสู่วงการท่องเที่ยวของเรา <laughs> ผมว่า เป้าหมายปี 66 ที่ตั้งเป้าไว้นี่ผมว่าที่ทท.ยิงออกมาเนาะตามกระบวนการของพวกเราที่ทำงานเราต้องมีเป้าผมว่า นักท่องเที่ยวที่คาดไว้นี่อย่างน้อยๆนี่ก็127 128 ล้านคนครั้ง
อืม
หรือถ้าสูงสุดนี่ก็165 ล้านคนครั้งเลยนะ
ค่ะ
รายได้ก็ 2.3 ล้านล้านผมว่านี่คือ อย่าบอกว่าเม็ดเงินเนาะเม็ดเงินมันลอยอยู่ข้างบน
อืม
คือมันขึ้นอยู่กับพวกเราที่เป็นชุมชน 30,000 กว่าชุมชนโทษครับ 80,000 กว่าชุมชนที่กระจายอยู่ 7,000 กว่าตำบลเนี่ยผมว่านี่คือโอกาสที่ชาเขาทำตัวอย่างให้ดูรวมถึงท่าฉลอมด้วย
ค่ะค่ะ
ผมว่านี่คือโอกาสที่คนเที่ยวคนพร้อมจะจ่ายตังค์มีคราวนี้มันเหลือแต่คนที่จะเอาตังค์ แต่เอาตังค์ต้องคุยถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องของดูแลวิถีชีวิตปกติ
ค่ะ
ดูสังคมตัวเองที่ วิถีชุมชนที่ตัวเองมีอยู่อย่างที่ชาทำคือเอาของดีของเด่นไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมและด้านสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองมีนะมาทำ
อืม สามด้านเนี่ยต้องไปพร้อมกัน
ใช่เพราะอย่าลืมนะท่องเที่ยวโดยชุมชนคือมันไม่ใช่มันนะก็คือเป็นการท่องเที่ยวที่ เอานักท่องเที่ยวมาบ้านเรา
ค่ะ
เอามาบ้านเราเพราะฉะนั้นเอามาบ้านเราเยอะๆมากๆเราจะมีวิธีการบริหารจัดการซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อครั้งแรกว่าวิธีบริหารจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไปดูจะไปเอาความรู้เอาคนมาช่วยหรือเอาใครมาช่วยผมว่าในพื้นที่ของพังงานะครับมีทั้ง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
ค่ะ
มีททท.
มีสมาคมท่องเที่ยวและกีฬามีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีสื่อมวลชน
อืม
แล้วก็มีบทเรียนของพังงาอีกหลายแห่งที่จัดการท่องเที่ยวได้โดยผมว่าต้องเกรด A เลยนะหลายที่ที่ทำเนี้ยแล้วอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวคือภูเก็ตด้วย
ใช่
แล้วสวยงามด้วยฝั่งอันดามันเนาะ
คือต้องมองเรื่องการ
ใช่
connect พื้นที่การท่องเที่ยวข้ามจังหวัด
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะทำท่องเที่ยวในชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอเรามองให้ไกลเพราะตอนนี้โลกเปิดมากเลยครับอย่างเช่นปีที่แล้วเราได้รางวัลยูเนสโกตั้งหลายโปรเจกต์นะ
ค่ะ อืม
ทั้งเมืองสร้างสรรค์เมืองเรียนรู้ความทรงจำของโลกอยู่ในเมืองไทยมากมายเลยผมว่า คนต่างชาติก็ตามมาตามท่องเที่ยวมาเพราะฉะนั้นคนต่างชาติที่เราตั้งเป้าไว้20 ล้านคนนี่ผมว่าไม่ใช่เรื่องเหนือหรือมากกว่าแรงแล้วก็คนที่จะได้รับประโยชน์ผมว่าได้รับประโยชน์จริงๆ
ค่ะ อืม
ก็คือตัวทีม CBT ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่ ผลประโยชน์และรายได้กระจายจนไปถึงผมว่ารากหญ้าเลยนะ
อืม
ถึงชุมชนจริงๆไม่ได้ผ่านคนกลางมากมายเลยเพราะฉะนั้นถ้าชุมชนจะลุกขึ้นมาจากการท่องเที่ยวผมว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็หน่วยงานที่เป็นราชการกับเอกชนด้านการท่องเที่ยวนี้พร้อมที่จะช่วยขอให้ต้องใช้ว่าขอให้บอกมาแล้วก็
ค่ะ ขอให้บอกมาเราช่วยแน่นอน
อยากทำจริงแล้วก็ทำจริงด้วยนะครับแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเทรนด์การท่องเที่ยวจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะชวนดูชุดข้อมูลนะคะหลังจากที่มีการ research ทำข้อมูลทางวิชาการเราพบว่าเทรนด์การท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวในเชิงวิถีชีวิตวัฒนธรรมการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพการท่องเที่ยวที่จะได้สัมผัสวิถีชุมชนเป็นเทรนด์ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจตั้งแต่ช่วงโควิดและแน่นอนหลังโควิด5 เทรนด์นี้เรียนเชิญผอ.นะคะหันซ้าย5 เทรนด์นี้ยังคงอยู่กับเราการท่องเที่ยวเชิงอาหารการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนการท่องเที่ยวที่เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะได้ไปเห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้โลกน่าอยู่อย่างการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะดร.ช้างแฟงเห็นที่เกาะหมาก
ครับ
เขาบอกเลยว่านักท่องเที่ยวนี่แหละเป็นตัวกำหนดที่ทำให้ทั้งเกาะพยายามที่จะใช้พลาสติกให้น้อยก็คือ zero waste แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแบบ low carbon อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่นักท่องเที่ยวสนใจ
ครับขอบคุณที่พูดก่อนมาครับก็เป็นหนึ่ง ในสุดยอด100 แหล่งท่องเที่ยวอย่างยืนของโลกเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งอปท.กับภาคีที่ร่วมกันผลักดัน
ค่ะ
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็ภาคีอื่นๆทำผมว่านั่นคือตัวอย่างที่เทรนผมเรียกทั้ง5เทรนนี้เป็นท่องเที่ยวเชิงคุณภาพนะ
อ่า
คือท่องเที่ยวเชิงคุณภาพคือมาท่องเที่ยวแบบ ไม่ได้บอกว่าผู้ดีมาเที่ยวนะคือมาเที่ยวแล้วจ่ายเยอะแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาเรียนรู้เชิงลึกในเรื่องของการท่องเที่ยวมาดูอาหารไทย
ค่ะ อืม
มาท่องเที่ยวแบบลดคาร์บอน นะครับเรียนรู้แบบลดขยะ
ค่ะ
อย่างนี้อันนี้คือนักท่องเที่ยวแต่ในส่วนของเทรนที่ตอนนี้ CBT กำลังทำกำลังปรับตัวก็คือท่องเที่ยว CBT แบบ low carbon
อืม
หรือแบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเห็นในหลายที่ใกล้ๆสุดก็ตรงบางน้ำผึ้งเองนะครับ
อืม
อยู่ตรง กระเพาะหมูของเรานี่
อ่ะ
นะครับหรือจะไปน้ำเชี่ยวที่ตาก
บางกะเจ้าเหรอคะ
เกาะหมากนี่ไปอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีมอบกันยิ่งใหญ่เลย top 100นะครับเป็นรางวัล top 100แล้วก็จะมีหลายพื้นที่ที่จะเข้าสู่รางวัลความยั่งยืนของโลกซึ่งอบทกับภาคีก็ทำเรื่องของ เกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยืนของโลกก็เอาตัวนั้นแหละครับมาขับเคลื่อน
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้พื้นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ปรับตัวเข้าสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
อืม
ซึ่งสอดรับผมว่าสอดรับ SDG เนาะสอดรับกับเป้าหมายของประเทศไทยที่จะเดินด้วยไป ให้เกิดประเทศไทยที่น่าอยู่เป็นเมืองที่น่าอยู่รวมทั้งเอาเรื่องของเมืองสร้างสรรค์เมืองแห่งการเรียนรู้ของหลายๆหน่วยงานที่มาทำแล้วทำให้เป็นระดับโลกนะผมว่าระดับโลกพอเห็นประเทศไทยได้รางวัลมากๆได้มาตรฐานมากๆนี้คนทั่วโลกเขาเข้ามา
ค่ะ เขาก็
แล้วก็
อยากมาเที่ยวตื่นตัว
ผมได้ยังดู YouTube ที่คนเขามาเที่ยวหลังโควิด ดูแล้วน้ำตาไหลเนาะต่างชาติเขาพูดถึงเมืองไทยพูดถึงอาหารนิสัยใจคอผมว่าเมืองไทยนี่แหละสุดยอดละ
ค่ะค่ะ
ครับ
จากที่เราคุยกันตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วล่ะค่ะว่าการท่องเที่ยวชุมชนที่จะกระจายรายได้สู่เศรษฐกิจฐานรากที่เราคุยกันเยอะๆเนี่ย
ใช่
มันเป็นโอกาสจริงๆแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ต้นทุนที่มีในชุมชนสามารถที่จะทำเป็นเม็ดเงินได้อันนี้คงต้องจุดเริ่มต้นจากชุมชนนะคะเรา empower ให้ทุกชุมชนค่ะสนับสนุนให้ทุกชุมชนได้ก้าวเดินไปกับเรานะคะแล้วก็อย่าลืมปักหมุดมาเล่าให้ฟังผ่านแอปพลิเคชัน C-Site ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณดร.ช้างนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามตลอดทั้งรายการนะคะและอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่พฤหัสหน้า บ่ายโมงครึ่งนะคะสวัสดีค่ะ